Ksisters LittleChef
สวัสดีค่ะกระเด็น LittleChef
สวัสดีค่ะยิมมี่เป็น LittleChef วันนี้ทำบลอนดี้พิสตาชิโอมี
ไข่
น้ำตาลเนยละลายแมงสาลี
สองสิบสองสิบ
พิสตาชิโอ
สองสิบสองสิบ
พิสตาชิโอเกลือเม็ดอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจิ้งๆมาค่ะเย้
ตุ๊ตุ๊ตุ๊
ตีไข่กับน้ำตาลให้สีอ่อนขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ ตี
สามวันสามวันสามวันตะกัดตะกี้
ใส่เนยละลายทีละนิดตีให้เข้ากันค่ะแค่นี้เริ่มตีเลยแป้งสาลีลงไปแล้วไม่เข้ากันค่ะมาเลยใส่พิสตาชิโอกับช็อกโกแลตชิพลงไม่เข้ากันค่ะใส่วิ่
กลัว
ง
ก่อนตุ๊ตา
ช็อกชิพ
คนด้วยกัน
เศษเศษชาติเปลี่ยนคุณเปลี่ยนนิ้วเกลี่ยให้เรียบค่ะโรยพิสตาชิโอเกลือเม็ดกับกับช็อกชิพด้านบนค่ะ เข้าเตาอบร้อยแปดสิบเซลเซียส thirty minutes ค่ะ
ไปกันค่ะ
เย้ yummy yummy yum พักให้เย็นก่อนตัดเป็นชิ้นนะคะ อร่อยมากเลย
ยังไม่ ไม่กินเกลือเข้าไปนะ อืม
อันนี้กินพิสตาชิโอได้แล้ว
ได้ มีซอสเค็มได้
น้ำ น้ำ
กินเข้าไปดีกว่า
บ๊ายบาย
มินิเมาส์
บ๊ายบาย